สีน้องสี ไอพี่สี คำตาลเอ้ยคำตาล ไอ้สีน้องสี
อ้าว เขาส่งรูปให้เต็งตัวนี้ว่าจะส่งให้แอดมิน
เอ้ยน้องสี เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหนไอ้คำตาล โอ้ย กัดเก่งเหมือนกันเลย
เอ้ยสี โอ้อันเนี้ย จะอยู่รอดได้เท่าไหร่เนี่ย สีคนสวย สีคนสวยของแม่เนี่ยหูสะอาดแล้วเห็นไหมดู ไหนคนสวย ไอ้อ้วน
ไปโซนกินอย่างเดียว
เออ ไม่ใช่ไปกินของไอ้สีเหรอ
ใช่หอยสี
สีต้องขุนเยอะๆสีต้องกินเยอะๆเหมือนน้อง
ของตัวเองกินหมดแล้ว อันนี้มันก็อ้วนนะเนี่ย มันก็อ้วนเหมือนกันนะเนี่ยไอ้สี
แต่แม่จะขุนไง
ดูไอ้อ้วนอยู่ดูไอ้อ้วนนะ ไอ้อ้วนไม่สนใจกินอย่างเดียว เฮ้ยเสียงอะไรวะ
น้องร้องน้องฝั่งนั้นร้อง
กินไม่ทันเขา กินไม่ทันเขา อยากจะหยอกกันเฮ้ยรักกัน เฮ้ยรักกันหน่อยเฮ้ยรักกันหน่อยเฮ้ยรักกัน แสดงความรัก แสดงความรักกันแบบป่าเถื่อนด้วยนะดูดิ เฮ้ย เฮ้ยอย่ากัดกันแรง
คุณนะ บักเสีย บอกว่าตัวเองเป็นน้องได้นั่น หาว่าเกิด2
คุณนะ
เดือนนี่
ดูตายตายมั้ง